สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับผมช่องอาชีพแก้จนBELL.CHANNEL นะครับเนาะ สอนทำปลาหมึกย่างแบบมืออาชีพนะครับ ก็มีเพื่อนๆหลายท่านนะครับถามเข้ามาว่าไข่ปลาหมึกขาวชมพูนะครับขาวชมพูนะครับซื้อได้ที่ไหนนะครับเนาะ ไอไข่ขาวชมพูนี่ก็ซื้อได้ที่ จากห้องเย็นจากมหาชัยนะครับให้เพื่อนๆพิมพ์ไปในกลุ่ม Facebook นะครับว่า ขายส่งอาหารทะเลแช่แข็งนะครับนะให้พิมพ์ว่าขายส่งอาหารทะเลแช่แข็งแล้วให้เพื่อนๆ ไปเลือกซื้อกับ พ่อค้าแม่ค้านะครับพ่อค้าแม่ค้าจะอยู่ในกลุ่มนั้นเยอะนะครับก็ลองเข้าไปค้นหาดูนะครับเนาะ นี่ผมก็สั่งมา20กิโลนะครับแต่ชุดนี้ได้ของไม่ค่อยสวยนะครับเนาะ เนื่องจาก เขาก็ออกมาจากห้องเย็นอีกทีหนึ่งนะครับเนาะเราต้องทำใจนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่ครับ บางครั้งมันก็มีติดดำมาบ้างนะครับอันนี้เป็นไข่ขาวชมพูนะครับที่เราใช้ทำไข่นะครับเนาะ ถ้าเป็นไข่อาเจนนะราคามันจะ แพงนะครับ ไข่ขาวชมพูนี่มันจะราคาถูกหน่อยนะครับ ราคาประมาณร้อย กว่าบาทร้อยนิดๆนะครับเนาะ นี่ครับก็ให้เพื่อนๆไปสอบถามราคา พ่อค้าแม่ค้าเอาเองนะครับเนาะผมไม่อยากบอกราคาในนี้นะครับ เพราะราคาบางร้านมันไม่เหมือนกันนะครับเนาะแต่มันถูกกว่าไข่อาเจนเยอะนะครับ นี่เป็นไข่ขาวชมพูนะครับ นี่ครับ ที่เราเอามาทำไข่นะครับ ก็สั่งได้จากห้องเย็นมหาชัยนะครับเพื่อนๆทีละ20กิโลนะครับ20-30กิโลนะครับเขาจะใส่ลังโฟมมาให้เราแบบนี้เลยนะครับ นี่ นะครับ โอเคเนาะเข้าใจแล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวยังไงก็มีอะไรก็สอบถามผมเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะเก็บเข้าไปในตู้ฟรีซผมครับเนาะแล้วค่อยทยอยออกมาใช้นะครับ นี่ครับเป็นตัวที่ผมเอาทำไข่นะครับ น่าจะเกือบทุกร้านในประเทศไทยนะครับนะที่เป็น เอาทำไข่ปลาหมึกนะครับเนาะเพราะมันก็เป็นไข่ปลาหมึกนะครับเป็นไข่ขาวชมพูนะครับ แต่มันไม่ใช่ไข่ปลาหมึกอาเจนนะครับแต่ไข่ปลาหมึกอาเจนนะมันจะแพง ไข่ปลาหมึกอาเจนมันจะอีกแบบหนึ่งนะครับ ไข่ปลาหมึกอาเจนมันจะอีกแบบหนึ่ง นี่ครับเป็นไข่ปลาหมึกอาเจนนะครับปลาหมึกอาเจนจะเป็นสีเหลืองแบบนี้นะครับทุกคน นะครับที่มันได้ออกมาจากตัวนี่นะครับนี่คือเขาเรียกว่าปลาหมึกอาเจนเนาะ แต่ของเราอ่ะจะเป็นไข่ขาวชมพูนะครับเนาะชุดนี้มาไม่ค่อยสวยนะครับติดดำนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับพอใช้ได้อยู่นะครับเนาะ ยังไงคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อทุกท่านจะได้ความรู้นะครับเวลาผมลงคลิปนะครับ เพราะผมจะลงคลิปเกือบทุกวันนะครับเนาะ ฝากกดติดตามให้กำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับเนาะ นี่ครับไข่ขาวชมพูนะครับ เวลาซื้อบอกให้เขาว่าไข่ขาวชมพู ราคามันจะถูกหรือไข่กว่าไข่อาเจนเยอะนะครับ โอเคยังไงไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะทุกท่าน ยังไงเดี๋ยววันนี้ผมก็ต้องเอาขอตัวเอาของเก็บในตู้ฟรีซก่อนนะครับ วันนี้สั่งของมาแต่ตลาดปิดหมดว่ะโควิดระบาด <laughs> ซวยไปอีกหนึ่ง <laughs> แถวบ้านผมเชียงใหม่วันนี้โควิดระบาดเยอะนะครับตลาด ใหญ่ๆถูกสั่งปิดหมดเลย ตายห่าละคราวนี้ <laughs> ยิ่งขายของไม่ ไอ้นั่นอยู่มาตลาดโดนสั่งปิดอีกอ่ะไม่เป็นไรครับก็สู้กันต่อไปนะครับพี่น้อง โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายทุกคน สวัสดีครับ